คืออย่างนี้ละกันผมอะ ตลอดในชีวิตผมอะ ผมก็ มีคนที่ติดเงินเราอะเอาอย่างนี้ ก็มีเรื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่เคยอยากที่จะออกมา พูดผ่านสื่อเลยผมก็ ไม่ได้เคยอยากทำให้มันเป็นเรื่องอะ ทุกวันนี้ก็มีคนที่ ติดเงินเราอะใช้คำว่าติดเงินแล้วกันครับก็มีอยู่หลายเจ้านะครับผม แต่คือผมก็ เลือกที่จะเงียบมาตลอดอะรู้สึกว่าถ้าไม่จำเป็นไม่อยากจะใช้วิธีออกมาทวงผ่านสื่อเพราะว่าพอทวงผ่านสื่อเดี๋ยวคนก็จะตีความกันออกไปหลายอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะตีความยังไงบ้าง แต่ว่ากับเคสเนี้ยคือผมรู้สึกว่ามัน ประกอบด้วยหลายๆเหตุผลนะครับอย่างแรกเลยก็คือมันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ผ่านกระบวนการการติดตาม กันมานาน แล้วก็ มีการรับปากแล้วก็ผลัด แล้วก็ตามตัวยาก แล้วก็ตามตัวได้แล้วก็รับปากแล้วก็ผลัดก็ตามตัวยากก็ตามตัวได้เนี่ย
ก็คือ
วนอยู่อย่างเงี้ย
ผัดวันประกันพรุ่ง
เป็นลูปอยู่อย่างเงี้ยมานานหลายเดือนแล้ว จนผมรู้สึกว่าอ่ะผมก็ตามด้วยตัวเองไม่ได้ผล ผมก็เริ่มติดต่อทนายให้ทนายตาม ก็ ยังไม่ประสบผลสำเร็จผมเลยรู้สึกว่าสุดท้ายผมอาจจะต้องพึ่งสื่อมั้งในการที่จะช่วยตามให้ทุกอย่างมัน จบ ตามที่คุยกันไว้อะไร
อันนี้สามารถบอกได้ไหมว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรเอาที่คร่าวๆไม่ต้องลงรายละเอียด
เป็นการทำธุรกิจครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเคสนี้ไม่ใช่การยืมเงินแต่ว่าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจลงทุน
อ่า
ครับ
เห็นบอกว่าเป็นล้านเลย
ถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือยอดอ่ะมันอยู่ที่ประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณ 13 ถึง 14 ล้านครับผม
หลักสิบ
ใช่ครับ
อันนี้อ่ะบอยช่วยแจ้งหน่อยมันเกิดจากอะไรใน13 ล้าน14 ล้าน
ก็คำจริงครับง่ายๆเลยก็คือเป็นการลงทุน เราเวลาเราลงทุนทำอะไรไปเนี่ย พอลงไปปุ๊บพอ จบงานมันก็จะมีการ
เจ็บ
เรียกว่าอะไรปันคืนอ่ะปันเวลาปันคืนก็ปันมันต้องปันทุนกลับมา
เงินปันผล เงินต้น
อ่ะแล้วก็กำไรหรือขาดทุนก็กำไรขาดทุนก็เอามาหักกับไอ้เงินต้นอะไรอย่างเงี้ยแหละ ไอ้ตรงที่ผมลงไปเนี่ย มันควรจะต้องกลับมา เมื่อ 6 ถึง 7 เดือนที่แล้ว
เมื่อกลางปีที่แล้ว
ใช่
การลงทุนนี้เริ่มลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่
ลงทุนก็ช่วงในละแวก2 ปี2 ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม
แล้ววันครั้งที่บอยทวงล่าสุดที่ได้คุยกับเขาเป็นตรงๆเขาให้เหตุผลว่าอะไร
คือ ผมจะบอกอย่างนี้คือไอ้ที่เขาตามตัวยากก็ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าตามตัวไม่ได้เลยสุดท้ายก็มีการติดต่อกันได้แต่ว่า มันเหมือน พอรับปากว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ว่าจะชำระแบบนั้นแบบนี้พอถึงเวลาก็ พอถึงวันสมมติเช่นผมบอกว่าโอเคเดี๋ยววันสมมติวันนี้วันอะไรครับ
วันอังคาร
วันนี้วันอังคารผมบอกโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเวลานี้พี่ช่วยส่งมาให้ผมหน่อยว่าพี่จะตกลงชำระผมในยังไงบ้าง โดยเงื่อนไขอย่างนี้นะโอเคเขาทำมาให้พอทำมาให้ปุ๊บมันก็ไม่ตรงกับที่คุยกันมันก็เหมือนกับต้องเสียเวลาไปอีกอ่ะนัดใหม่คุยใหม่ พอทำเป็นตัวแทนใหม่ก็ไม่ตรงกับที่คุยกันอีกมันเหมือนกับมันโดนผลัดไปเรื่อยๆอ่ะ
อย่างเวลาที่ลงทุนไปเขาบอกไหมว่ามันเป็นมีความเสี่ยงหรือว่าบอยคิดว่ามันก็เป็นการลงทุนปกติเหมือนเราซื้อฉลากอะไรอย่างนี้
ไอการลงทุนนะครับผมไอเรื่องความเสี่ยง ขาดทุนกำไรไอ้พวกนี้ผมรู้อยู่แล้วแหละการลงทุนมันก็มีทั้งขาดทุนกำไรแต่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องขาดทุนกำไร
อืม
มันเป็นเรื่องที่ว่า
ปันผล
เงินที่ผมลงทุนไปแล้วผมต้องได้คืนมา
อ่า เออ
ไม่ได้
มันไม่ได้คืน
ก็คือทั้งเงินต้นแล้วก็เงินปันผล
เอาใช้คำว่าเงินต้นกับเงินปันผลถูกต้อง
เออ
ถูกต้องถูกต้องใช้คำนี้
เออ อ่ะแล้ว
เงินมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องถึงขั้นที่ลงศาลผู้ฟ้องร้อง
ก็ ผมอะอย่างที่ผมบอกแหละผมทวงมาหลายเดือนเนาะคนเคยทำธุรกิจด้วยกันอะผมก็ไม่ใช่เป็นคนใจร้ายแบบไส้ระกำอยู่แล้ว ความจริงถ้าเกิดมันเลยกำหนดปุ๊บผมสามารถใช้วิธีทางกฎหมายได้เลยแต่ผมก็ปล่อยให้มันล่วงเลยมาโดยการที่เขาบอกว่าเขาลำบากตรงอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็เนี่ยเลยมาหลายเดือนจนผมรู้สึกว่าอ่ะหลายเดือนแล้วอ่ะ ก็ยังมีการผัดผมเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่างั้นผมต้องเริ่มใช้วิธีทางทนายแล้วแหละอาจจะต้องเข้าทางกฎหมายที่มาทำหนังสือตกลงกันอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่เป็นที่เห็นนะครับพอใช้วิธีทางทนายแล้ว ก็ยังมีการผลัดไปเรื่อยๆอีก ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยผมคงต้อง พึ่งสื่อแล้วมั้งในการต้องออกมาพูดอ่ะเพราะว่า มัน ทุกๆอย่างอะครับผมว่าผมก็อารมณ์อร่วย หยวนๆให้เขาช่วยเหลือเขา แต่ทุกอย่างมันมีขีดจำกัดของมัน
อืม
หลังจากโพสต์ไปมีเขาได้ติดต่อกลับมาบ้างไหม
ผมโพสต์2 ครั้งใช่ไหม ก็คือผมโพสต์ ก็คือเมื่อวันศุกร์
เออ
ตอนกลางคืนเพราะว่าความจริงแล้วอะวันศุกร์อะผมมีนัดเพื่อเซ็นเอกสารกับเขาแต่ก็คือเอาเป็นว่า ไม่ได้เซ็นกันแล้วกัน ก็วันศุกร์ผมก็เลยโพสต์ไปอย่างนั้นว่าผมไม่รู้จะทำไงแล้วตามตัวไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับสายผมตั้งแต่วันศุกร์ไปแล้ว เสาร์อาทิตย์อะผมก็ไม่อยากตามผมก็เห็นว่าเป็นวันหยุดก็ยังไม่อยากตาม อ่ะ
ใจดีเนาะ ใจดี
ก็รู้สึกว่าเป็นวันครอบครัวแล้วกัน
ตามเวลาราชการ เป็นเวลาราชการ
ความจริงแล้วคือการตามเงินมันไม่มีวันหยุดอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าอ่ะเสาร์อาทิตย์ก็หยุดไปผมก็ไม่ตามพอมาเมื่อวาน เขาก็ยังไม่โทรมาผมก็เลยโทรไป ครับก็ตามตัวกันอยู่สักพักนึงไม่ได้ตามได้ง่ายๆทันทีอย่างนี้ ครับก็เมื่อวานก็ได้คุยกัน คุยกันจน ก็เหมือนว่าจะ โอเคแหละแต่สุดท้ายพอที่ผมพิมพ์อีกทีเมื่อคืน เพราะว่า พอผมพิมพ์ข้อตกลงเข้าไปในไลน์เพื่อให้ต้องการเป็นหลักฐานว่าคุยกันแล้วนะว่าคุยกันแบบนี้อะไรเงี้ย รบกวนช่วยรับทราบให้ผมหน่อย เขาก็ไม่รับทราบให้ผม
ก็คือไม่ตอบ
ใช่ผมก็รอครึ่งชั่วโมง ผมก็พิมพ์อีกครั้งหนึ่งเขาก็ไม่ตอบผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าตามอย่างนี้ไม่ได้ผมก็ขอตามใน story กันแล้วกัน
เรามี limit ไหมว่าแบบ
แค่นั้นแหละ
เขาจะต้องคืนเมื่อไหร่
เท่าไหร่เขาเมื่อไหร่
อ๋อ เขาขอผ่อนชำระแหละครับ ในระยะเวลาที่ก็นานพอสมควร ครับก็แต่ผมว่าผมก็ใจดีมากอะระยะเวลาที่ผมให้
บอก นอกจากเรามันมีคนอื่นที่โดนเหมือนเราไหมครับกับการลงทุนครั้งนี้
ก็การลงทุนครั้งนี้ก็ เป็นผมกับคุณธนาก็คือหน่องครับผม
น้องชาย ก็คือ 14 ล้าน
ก็คือสองคนอันนี้รวมกัน
อ๋อแต่ว่า คุณหน่องไม่ค่อยเสียหายอะไรเพราะว่าเงินลงทุนทั้งหมดนี่เป็นเงินกับผมเอง
โอเค
อันนั้นแล้วคุณหน่องเสียหายตรงไหนบ้าง
ก็คือหมายถึงว่า คุณหน่องเนี่ย เวลาลงทุนอะไรพวกเนี้ย เอาผมทำกับหน่อง ถ้ากำไรอ่ะเดี๋ยวแบ่งครึ่ง
อ๋อ
ถ้าขาดทุนก็ขาดทุนคนละครึ่ง
บอยคนเดียว
แต่ผมมันเป็นคนออกเงินเป็นเอาง่ายๆคือเป็นนายทุนให้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าเกิดไม่ได้เงินคืนคือผมโดนเอง
อ๋อ
ไม่เป็นไรนี่มันเป็นเรื่องในบ้านผมกับน้องไม่มีปัญหา
อันนี้คือเขาเป็นคนในวงการหรือเป็นคนนอกวงการหรือยังไง
เขาไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักแสดงครับแต่เขาก็ทำงานเกี่ยวกับ
วงการในวงการ
ในวงการบันเทิงหมายถึงทำงานในส่วนของเบื้องหลังอะเอาอย่างนี้
เราจะให้ทนายเข้ามาช่วยยังไงไหมคะใช้กฎหมายเข้ามาช่วย
ก็ตอนนี้ผมก็เนี่ยสุดท้ายผมอย่างล่าสุดเลยก็คือผม คุยกับเขาเมื่อคืนว่าโอเคไอสิ่งที่เขาแบบยื่นข้อเสนอมาว่าจะชำระอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยที่แบบมันมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆตลอดเวลา มันได้ข้อตกลง final แล้วเมื่อคืน ผมจะทำการนัดเจอเขาวันพฤหัสนี้ กับทนายเพื่อให้ทำหนังสือ เซ็นว่าเขาจะ
ยินยอม
ยินยอมชำระผมอย่างนี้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 จนถึงเมื่อไหร่ ก็ผมก็หวังว่า มันจะไม่มีการผลัดหรือว่ามีอะไรมากกว่านี้แล้วอะ
แล้วถ้ามันผิดจากคำพูด
ก็สุดท้ายถ้ามันก็อย่างที่ผมบอกเนาะทุกอย่างมันมีผมอะ อารมณ์อร่วยให้เขาหยวนหยวนให้เขา เรียกว่าอะไร ขยายเวลาให้เขานู่นนี่นู่นนี่ผมขยับมาให้เขามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันมีขีดจำกัด ถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่สามารถที่จะขยับให้เขาได้แล้วอะ ก็คงต้องไปถึงกระบวนการทางกฎหมายก็คงต้องไปก็คงไปทางศาล
บอยรู้สึกไงบ้างว่าความใจดีของเราแต่ว่ามันทำร้ายตัวเราเอง
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็ไม่อยากจะมา อวยตัวเองว่าตัวเองใจดี แต่คือเราเป็นอย่างนี้มาตลอดมั้งคือ เช่นพอมีคนที่เขาแบบต้องจ่ายเงินเราอะ แต่เขาก็มาบอกเราว่า
ขัดผ่อน
เขาไม่มีจริงๆ
ไม่มี
เออ
แล้วเวลาติดต่อไปอันนี้ไปถึงเคสอื่นด้วยนะ
ที่ผ่านมาในชีวิต
แล้วเขาก็ยังไม่ได้หายไปไหนอะเราก็ เข้าใจเขาในประมาณหนึ่งอะแต่เราก็อยากให้เขาเข้าใจเราในประมาณหนึ่งเหมือนกัน นะครับอย่างเช่นเงินก้อนเนี้ยคือผมก็ทำธุรกิจอะเนาะ ไอ้เงินก้อนเนี้ยที่ผมอะ ไม่ได้ ยังไม่ได้วนกับเงินวนกลับมาในช่วงระยะเวลาที่มันควรจะกลับมาเนี่ย ผมก็เสียหายกับธุรกิจอื่นไปแล้ว อย่างเงี้ยผมก็
มันก็สะดุด
ผม ถูกต้องผมก็เสียหายเป็นตัวเงินด้วยอะกับธุรกิจอื่นไปแล้วอะไรเงี้ย คือผมก็ ไม่ได้ว่าใจดีหรอกแต่ผมก็อยากให้ ก็คืออะไรที่พอจะยืดหยุ่นได้อะไรพอจะช่วยได้ผมก็เต็มที่อะครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีขีดจำกัดอย่างที่บอก
ไม่งั้นสุดท้ายแล้ว ทำใจไว้ไหม
ก็หวังว่าจะได้เงินกลับมาคืนครับคือก็ไม่แล้วความจริงก็ไม่ได้อยากที่จะต้องไปถึงกระบวนการทางศาลด้วยแต่ถ้ามันจะเป็นจริงๆก็คงต้องไปทางนั้น
พี่บอยครับแล้วในตัวสัญญาแบบว่ากำหนดแบบใช้หนี้ผ่อนผันเนี้ยเรากำหนดไว้กี่ปีครับ
อันนี้ผมขอเป็นดีเทลแล้วกันแต่ว่าผมก็ กล้าค่อนข้างที่จะกล้าพูดว่าผมให้เวลาเขาในการผ่อนชำระเป็นระยะเวลาที่พอสมควร
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมกับการทำธุรกิจแล้วเจอ ก้อนใหญ่ขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าเรื่องของการโดน ก็น่าจะใหญ่สุด
อ่า
แต่ถามว่าที่ผ่านมา มีคนที่ต้องชำระเราอ่ะเป็นแบบเป็นหนี้เราอ่ะในหลักล้านอ่ะ ก็มีอ่ะ
อืม
ตอนนี้ก็มี แต่
ซึ่ง
ผมก็ไม่อยากพูดเพราะว่าเขาก็ยังสามารถทำให้ผมติดต่อได้
อ่า
แล้วเขาก็ดูมีความพยายามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็จะใช้เรา
อ่าซึ่งเขาทยอยใช้ไหมความที่ไม่ใช่คนเนี้ยที่บอย
ก็ ทยอยมา ทีละนิดละหน่อย
อ๋อ
แต่ผมก็ไม่อยากพูด
อ่า
คือ ถ้าไม่จำผมถึงบอกไงว่าถ้าไม่จำเป็นอ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดเรื่องพวกนี้
อ่า
ไม่งั้นไม่ถามแล้วหลังจากนี้ไปจะถ้าต้องใช้เงินก้อนใหญ่นี้บอยจะต้องระมัดระวังตัวแค่ไหน
ทำไม
อ่า
หรือมันมีความระแวงความกลัวไหม
ความจริงแล้วผมเนี่ยเป็นคนย้ำคิดย้ำทำอยู่แล้ว ผมอะ โคตร
ระมัดระวัง
ระมัดระวังเลยผมโดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินน่ะ ผมแม่งโคตรแบบ คิดถี่ถ้วนไต่ตองให้ดีหา connection ว่าคนนี้ไว้ใจได้ไหมวันนี้ผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
อืม
ข้อมูล
เกือบจะเป็น perfectionist ในเรื่องพวกนี้เหมือนกันน่ะต้องแบบระวังตัวมากที่สุดอ่ะแล้วสำหรับเคสเนี้ยไอ้เคส13-14 ล้านอ่ะ ผมก็มั่นใจว่า ในตอนแรกว่ามันไม่น่าจะเกิดอะไรแบบนี้ได้
อืม
เพราะว่า เขาก็ดูมีความน่าเชื่อถือมาก
อ่ะ
แต่สุดท้ายมันก็เกิด ผมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะเนาะ ก็เขาถึงบอกกันว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงหมดแหละ
แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ใช้หรือไม่มีโอกาสจะเปิดเผยไหมว่าเขาเป็นใครหรือว่า
เขาหนี
ไอ้เรื่องเปิดเผยอ่ะผมว่ามันก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายด้วยนะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงถ้าเกิดว่าผมพูดออกไปว่ามันเป็นธุรกิจอะไรอ่ะผมว่าคนก็คงจะพอรู้แหละ แต่ทีเนี้ยคือผมก็บอกเขาไปว่า ถ้าเซ็นข้อตกลงแล้วเนี่ย ผมขอให้มันตรงตามเวลาแล้วก็ตรงตามข้อกำหนดเพราะว่าถ้าเกิดว่า มันมาถึงจุดที่ว่าถ้าคุณผิดชำระผมแม้แต่งวดเดียวอ่ะผมก็ขออนุญาตส่งไปถึงตามกฎหมายทางศาลเลย
เรื่องคำขาด
ใช่เพราะว่าผมยื่นคำขาดกับเขาไปหลายครั้งแล้วครับแต่คำขาดของผมมันคงไม่ศักดิ์สิทธิ์มั้งเขาถึงแบบ หรือเขาอาจจะเห็นว่าผมใจดีอย่างที่พี่บอกอ่ะเขาก็พยายามที่จะแบบผลัดผมมาเรื่อยๆอ่ะ แต่อย่างที่บอกตอนนี้ผมว่ามันถึงจุดที่ผมจะต้องทำทุกอย่างให้มันเด็ดขาดจริงๆแล้ว
บอยก็อยากถามเรื่องวันใหม่
ขออีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องวันใหม่
วันใหม่
ที่เรารู้สึกว่าน้องไม่ให้
ครับ
มาถึงวันนี้จนได้ที่โดน
ไปดูหนังด้วย
เปลี่ยน
ปฏิเสธ
feeling แป๊บนึง
เมื่อกี้หน้าตึง
ที่พี่บอยบอกว่า
เดี๋ยวพบแพทย์
ถึงวันนี้จนได้
เมื่อกี้หน้าตึง
ครับวันใหม่
จนมาถึงวันนี้จนได้
ที่วันใหม่จะไปดูหนังกับเพื่อนแล้วก็ไม่ให้เราไป
ใช่ เศร้าต่อเนื่องนะเนี่ยเศร้าต่อเนื่อง
มันเป็นยังไงบ้างมันต้องทำ
คือ ที่ผมลงไปอ่ะดูเหมือนตลก แต่ว่า
เศร้า
ความจริงวูบแรกอ่ะแวบแรกเลยอ่ะอันนี้พูดจริงผมรู้สึกอกหัก ก็คงแบบเป็นความรู้สึกที่แบบคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเคยรู้สึกอ่ะ เพราะว่าปกติอ่ะ เราอยู่ เราอยู่กับเขามาตลอดแบบเวลา เขาจะไปเนี่ยเอางี้คือวันใหม่ก็เริ่มโตขึ้นอ่ะเป็นมีวัยรุ่น อะไรอย่างเงี้ยหลังๆบางทีแต่ก่อนจะชวนเขาวันใหม่ไปกินข้าวไปดูหนังเขาจะแบบไปจูงมือกันออกไปนู่นนี่โอเคแต่ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีบ้างแล้วที่บางทีเราชวนเขาไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาจะมีพูดบ้างบอกว่าอยากอยู่บ้านอ่ะแบบอยากอ่านการ์ตูนอยากเล่นเกมอยากคุยกับเพื่อน อันนี้เราเข้าใจนะเพราะว่ามันก็เป็นตามวัยอ่ะ คือทุกอย่างเราเลี้ยงดูเขาเราก็อยากให้เขาโตตามวัยตามสังคมของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเราก็เรื่อยๆแต่ว่าล่าสุดอ่ะมันคือมีเหตุการณ์ที่ว่าผมอ่ะ นัดกาแฟไว้ว่าจะไปดู สูโทน่าจะเป็นหนังการ์ตูนเรื่องนึงอ่ะวิกเก็ตมั้ง แล้วก็ คิดว่าจะชวนวันใหม่ไปด้วยทีนี้ผมก็เลยโทรหาวันใหม่ว่าวันใหม่พรุ่งนี้ไปไหนเนี่ยวันใหม่ก็บอกว่าอ๋อหนูมีนัดกับเพื่อนไป ดูหนังกับเพื่อนที่โรงเรียน หลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยพูดตามปกติเลยซึ่งปกติอะถ้าเป็นแบบนี้นางจะไม่ค่อยปฏิเสธไม่เคยปฏิเสธเวลานางไปกับเพื่อนนะแล้วผมบอกว่าไปเดี๋ยวเฮียไปด้วยเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังเนี่ยนางบอกไปไปอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้นางบอกว่า นาง ไม่พูดว่าไม่แต่นางพูดว่า อยากไปกับเพื่อนอ่ะ แล้วบอกเอ้าก็เฮียก็ไปด้วยไงเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังเฮียไปเลี้ยงข้าวอ่ะ นางก็แบบเหมือนอึกอักนางเป็นคนก็ขี้เกรงใจประมาณนึงนางก็บอก it's friends day
วันของเพื่อน
วันของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเข้าใจยังหรือว่ายังถามต่อ
ผมก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วเฮียไปด้วยไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย
ซื้อต่อ
นางก็จะบอกว่าแบบมันต้องแบบ just เพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ย เราคือเราก็ขำๆนะแต่แค่จำได้ตอนนั้นอะเดินซื้อของอยู่ความรู้สึกวูบแรกคือวูบเหมือนกันแบบเฮ้ย ไม่ให้ไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่คือรู้อยู่แล้ววันหนึ่งมันต้องมาถึง ก็เข้าใจอ่ะตอนเราเด็กๆเราก็อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆโดยที่ อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังอันนั้นคือดอกที่หนึ่ง มีอีกดอกหนึ่งคือวันต่อมา ผมก็เห็นว่านางว่างผมก็บอกว่าวันไหนกันพรุ่งนี้ไปนี่กันนางบอกว่าไม่ได้นางมีนัดกับแก๊งพี่อุ๊สุดสัปดาห์กับแก๊งเพื่อนสาวกับพี่รุ่นพี่ผู้หญิงของนางอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงอะผมไม่ว่างหรอกแต่ผมก็บอกว่าแกล้งแหย่นางว่าแล้วอันนี้เฮียไปด้วยได้ปะนางก็บอก it's girls day
ไม่มีเราอยู่ในช้อยเลย
ฮะ
จริงๆมีการคุยกันสามพี่น้องไหมว่ารัฐกับหน่องว่าเอ้ยน้องสาวเรามาถึงวัยที่เขาเป็นตัวเองเราจะต้องยังไงหรือว่าทั้งสองคนเขารู้อยู่แล้ว
คุยคุยคุย คุยเรื่อยๆครับ